สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคย ส่องไปโม้ไปกับไอซ์ สไปซี่นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมพระ ผง ที่มีอิทธิคุณพุทธคุณมากมายเลยครับ อันนี้จะเป็น พระผงพิมพ์ ของพระของขวัญ หลวงพ่อบุญชูวัดหัวว่าวครับ อันนี้จะเป็นเนื้อ ผง ผสมเถ้ากระดูกเข้มข้นเลยนะครับนี่ท่านเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้ชมนะว่า ความเข้มข้นของเนื้อเถ้ากระดูกฮะ อันนี้จะเป็นเนื้อ เนื้อเข้มข้นมากเลยนะครับ เห็นท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ นี่ครับเนี่ยที่เป็นเป็นจุดขาวๆนะครับ เห็นเป็นจุดขาวนะครับเนี่ยคือเถ้ากระดูก เถ้ากระดูกครับ เนื้อหามวลสารส่วนผสมการปลูกเสกจะพิสดารคล้ายๆกับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เลยครับ อันนี้จะเป็น เป็นสูตรลับเฉพาะเลยของสายวัดหัวว่าวของหลวงพ่อบุญชูนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อขาวก็จะผสมผงพวกผงอิทธิเจผงพุทธคุณเยอะแต่ถ้าเป็นเนื้อเทาๆดำๆเนี่ยฮะ จะเน้นหนักไปทาง ผงเถ้ากระดูกซะเยอะเลยครับเนี่ยจะเข้มข้นมาก เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดูทางด้านหน้านะครับผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนี่ครับนี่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  นี่ฮะเนี่ย ถ้าเป็นเนื้อผงเถ้ากระดูกเยอะๆนะครับพิมพ์ก็จะไม่ค่อยสวย แต่ที่ได้มาก็คือเนี่ยจะเป็นเนี่ยเป็นจุดขาวๆนะฮะเนี่ยเนี่ยคือคือผงเถ้ากระดูก เนี่ยจะขึ้นมีเป็นปะปลายเลยครับและสีเทาๆเนี่ยก็คือผงเถ้านะฮะผงเถ้ากระดูก แต่ชิ้นส่วนกระดูกก็คือจะเป็นนี่ขาวๆครับเนี่ย แต่ไม่มีอันตรายต่อผู้บูชานะครับเพราะว่าหลวงพ่อบุญชูท่านได้ทำพิธีกรรมได้พลีแล้ว เดี๋ยวจะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะโอ้โหเถ้ากระดูกน่ากลัวไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า ท่านใช้พุทธคุณในการเสก นี่ครับเนี่ยข้างๆเห็นไหมนี่ นี่ครับเนี่ย เนี่ยจะมีจุดขาวๆจุดขาวๆจุดขาวๆนี่ครับนี่ผงเถ้ากระดูกอันนี้จะเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อมวลสารเถ้ากระดูกเยอะ เยอะมากกว่ามากกว่าพวกเนื้อผงขาวนะครับแต่พิมพ์ทรงก็จะเป็นพิมพ์ปากน้ำแต่จะไม่ค่อยชัดไม่คมไม่คมสวย จะเป็นสีเทาเนี่ยฮะเนี่ยพิมพ์จะไม่ค่อยสวยนะครับเนี่ยเพราะว่าเนื้อเขาท่านท่านค่อนข้างจะหยาบแล้วก็เป็น เป็นเนื้อผงเถ้ากระดูกซะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการผสมเนื้อเลยครับเนี่ย นะครับเนี่ยจุดขาวๆเนี่ยคือคือเนี่ยเนี่ยเนี่ยผงเถ้ากระดูกครับ นี่ครับเนี่ยจะมีขึ้นปะปลายเต็มทั้งตัวทั่วทั้งองค์เลยนะถ้าเป็นเนื้อดำนะฮะเนี่ยเนื้อดำเนื้อเทา แต่อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเทาอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้แบบผิวหิ้งดูง่ายมากครับ นี่ฮะ อันนี้ผมขอนำเสนอเลยนะครับว่าท่านที่ชอบสาย พุทธคุณแรงๆนะครับพุทธคุณแรงๆ ไม่ควรพลาดเลยครับ หลวงพ่อบุญชูวัดหัวว่าว ราคายังพอจับต้องได้ครับไม่ไม่ ราคาไม่สูงจนเกินไป นี่ฮะเห็นไหม เนี่ยพอกดพระแล้วมีความเนี่ยปิ้นของของบล็อกออกมาครับเนี่ยเนี่ยอันนี้คือจะแบบ handmade ครับ จะดูคลาสสิกมากเลย นี่ครับสี สีออกเทาๆ นี่แหละครับ พระผงเถ้ากระดูก หลวงพ่อบุญชูวัดหัวว่าว สายผงพรายภาคกลางครับ วันนี้ผมก็ให้ดูพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะหาพระองค์ใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกวันนี้สวัสดีครับ